ใครซื้อหวยเซียนขางวันนี้ก็ จะได้เงินใช้เยอะๆผมสร้างบารมีไว้อีกแล้วงวดนี้ผมบอกได้เลยแตกแน่นอน
สาธุ อืม สาม ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้ก็ ติดตามเซียนขาชัยภูมิเนาะค่ะเนาะ ในคลิปนี้ค่ะ ไปฟังเซียนขาจะปล่อย3ตัวนะคะ งวดที่แล้วก็เข้า73เนาะเซียนขาเข้าดูนะคะเลขเซียนขา ค่ะในคลิปนี้ก่อนไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในทางช่องน้ำในเด้อค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นย้ำว่าเป็นแนวทางนะคะ ชอบจังตามบ่มักกับพานเซียนขาเพิ่นก็ชอบส่วนตัวเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตต่อสาย
ภาพลงทานกับเป็นเจ้าภาพงานบวชให้เขาครับเพิ่งมาถึงบ้านได้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนี่แหละครั้บ
โอ ค่ะ สวัสดีค่ะสนะ
ได้บุญใหญ่ครับวันนี้ได้บุญเยอะเซียนขาหมดไปเยอะเหมือนกัน
<laughs> สาธุ
เป็นเจ้าภาพ 3 องค์เลยครับเมื่อนี้ถึงลงทานครับหมดไปเยอะเหมือนกันครับวันนี้
สาธุค่ะ สา
ได้บุญเยอะด้วยครับ
รอพระ
ใครซื้อหวยเซียนขาวันนี้ก็ จะได้เงินใช้เยอะๆผมสร้างบารมีไว้อีกแล้ววันนี้ผมบอกได้เลยแตกแน่นอน
สาธุ อืม สามตัวตรงๆเลยเนาะค่ะเนาะ
และก็ฝันดีพร้อมเด้อครับ ที่บอกให้เด้องวดนี้
อืม
FC ทุกคนฟังเซียนขาเด้อทางช่องของโอปอ
ค่ะ
FC ที่เคยติดตามของเบิกทรัพย์โอปอและติดตามเซียนขากับ งวดนี้ก็ฟังให้ดีเด้อสองงวดก็แตกซ้อนกันมาแล้ว
จ้า
ย้อนเซียนขาฝัน เอาตัวเลขมาฝาก FC เอาเป็นทางการเนาะ
เดี๋ยวอันฝันว่าจังใดก่อค่ะเซียนขา
ผมฝันว่าเพื่อนมาบอกให้เราความฝันแบบเก่าว่าครับแบบ ก็ที่แรกเลยเนาะ
ค่ะ
สำหรับตัวเลขวันนี้ ฝันต่องวดเด้อ FC ว่า เพิ่นเอาปลามาให้2 ตัวมีปลาเข็งกับปลาช่อนบ้านเฮานี่ล่ะ ให้ไปปล่อยให้แน่แล้วเพิ่นก็เขียนตัวเลขไว้ให้4 หางผมปล่อยไปให้แล้วคือ2 หางเนาะครับเนาะ
จ้า
แต่มีข้างล่างก็57กับ78แต่ว่า 3 ตัวเนี่ย
จ้า
FC ทางช่องของเบิกทรัพย์หรือโอปอนี่ยังบ่รู้เนาะ
ยังค่ะ
ครับแต่ว่ากลุ่มไลน์รู้หมดแล้วบัดนี้สิบอกเด้อทางช่องของเบิกทรัพย์ FC ทางของโอปอน้ำเลข 3 ตัวจดเด้อเบิกทรัพย์
ค่ะ จ้า
ตัวแรกก็คือ874เด้อนี่3 ตัว
874
74ครับผมอีกหนึ่งตัวก็คือ425ครับได้ยินพร้อมกันทั่วประเทศเลยครับ
425
ครับ บัดนี้เซียนขากับบ่ทันได้ปล่อยย่อนบ่ทันได้มั่นใจ บัดนี้มั่นใจแล้วบัดนี้ฟังความฝันของเซียนขาเด้อครับเด้อ
จ้า
เซียนขาฝันว่างวดแรกปล่อยไป952ฝันว่าถูกยิงหนึ่งนัดแม่นบ่ครับ
ค่ะ
งวดสองฝันว่าเขามาแทงสอดลิ้นปีนี่ อันนี้คืองวดที่สองที่มันออก73เมื่อกี้ครับ
จ้า
งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
งวดนี้เซียนขาฝันว่า ถูกล็อกตัวไปยิง
โอ้เขา
เลยครับสามนัดต่ำต่ำต่ำเลยครับ ผมก็เลยว่าเลขผมที่ปล่อยไปสามตัวสองตัว มีเปอร์เซ็นต์แตกแน่นอนครับแล้วผมมั่นใจมากครับถ้าฝันอย่างนี้เด้อ FC จัดเลยพี่น้องผมบอกได้เลยว่าผมมั่นใจแล้วผมก็สร้างบารมีต่อเนื่องมาผมว่าต้องแตกของผมอีกแน่นอนครับ
ค่ะ อืมงวดนี้ต้องมา
งวดนี้ผม บ่อยากฟันธงครับเพราะว่าอย่างตีเพราะว่าบุญบารมีเราไม่เท่ากัน
ค่ะ
ให้เรียกเอาครับ
อืม
ซื้อสองตัวเลยก็ได้ สามหางซื้อสองตัวข้างล่างซื้อสองตัวก็ได้ครับ
ค่ะ
คันผมฟันธงไปปุ๊บ FC สิไปตามผมแล้วมันสิเป็นการพลาดโอกาสของ FC ครับให้ FC ตัดสินใจเอาเด้อครับเด้อ
แม่นอยู่ค่ะ ให้เลือกเอา
คือจังเมื่อกี้ผมฟันธงไปที่43ลางคนก็เชียร์ผมเกินไปก็ไปเอาแต่43ซะ73ออกมาก็บ่ได้ซะจังซี่นะครับ
<laughs> โอ
แม่นบ่เบิกทรัพย์
้ จ้าแม่นค่ะ
ผมเกิดเลยบ่อยากฟันธงให้พี่น้องเฮาเลขผมก็บ่หลายหาง ให้ตัดสินใจเอาซะซื้อรถครับ
ตัดเลนเอาเนาะค่ะ
ผมมั่นใจสูงครับงวดนี้ครับ อันใดครับ
สามตัวนี่ตัดเลนเอานำ
ครับเฮาก็ตัดเลน84 74อีกตัวนั้นก็ตัดเลน42 52ยังก็ตัดเอาละครับ
สี่ห้า จ้า
แต่ว่าหลายหางนะครับคันว่าบ่มักกะนำมันสามตัวแหละครับทั้งลอตเตอรี่ทั้งยังแต่ว่ากันไปแหละครับ นำรถครับผมมั่นใจสูงผมบอกพี่บอกน้องไปเลยฝากเลยครับ หนีผมบ่รอดอีกครับงวดนี้ผมบอกได้เลย ถ้าผมฝันแบบนี้นะเบิกครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันเคยเข่านะครับผมก็อยาก
เคยสิบ่แตกสามตัวพุ่นบ่ค่ะ
ฝากพี่ฝากน้อง อันนี้ผมก็บ่รับประกันนะครับเช่นแต่ว่า ผมมั่นใจในตัวเลขผมที่ปล่อยไปครับเพราะว่าผมเสี่ยงแล้ว ผมก็เฮ็ดอันใดผมก็เฮ็ดหมดเลยเมื่อวานผมไปซื้อปลาปล่อยตั้ง70 โลนี่ครับ
อืม
วันเกิดผมนะครับ ผมปล่อยปลาช่อนกับปลาหมอเทศครับ ผมปล่อยไป70 กิโลเพราะว่าผมเฮ็ดกะเฮ็ดบุญใหญ่มื้อนี้ผมก็ไปเป็นเจ้าภาพงานบวชเป็นเจ้าภาพลงทานผมรับมาตรการหมดเลยครับ ผมถึงว่าผมสร้างบารมีไว้เอาโลดครับ FC ผมมั่นใจสูงเลขมันแต่ว่าก็ให้เป็นแนวทางเลยเดี๋ยวบอกว่าถือมานี่ได้ผม
ค่ะ <laughs> เป็น เป็นแนวทางเนาะค่ะสอบจังตามบ่มักกะผ่านค่ะ
<laughs> ก็พอประมาณ ครับ ครับมัก ครับแม่นมักกะเฮากะลงทุนไปคันบ่มักกะฟัง
ค่ะ
เดี๋ยวลงทุนไปเกิดมันพลาดมาเดี๋ยวสิว่าเป็นนำผม
ค่ะ
เดี๋ยวสิด่าผมลงทุนกะให้ จะให้เจ้าของเป็นทุกข์ครับซื้อพอประมาณดวงเฮามีส่ำใดเฮาก็เอาส่ำนั้น บ่แม่นผมให้ไปคือผมเว้าคำนี้แหละ
ค่ะ
ฟาดบุ้มบั้มบั้มมาหงายท้องมาสวดผมบ่ได้เด้ผมบอกให้
แม่นค่ะ คือเซียนขาสอบส่วนตัว
เป็นแนวทางนะครับให้เป็นแนวทาง FC ครับ
จ้ะ
มันก็มีเขาไม่หลุดครับแต่ของผมมันก็ติดต่อกันมา2 งวดแล้วครับแต่ว่างวดนี้ผมก็มั่นใจเพียงแต่ว่าผมมั่นใจผู้เดียวผมเด้อ
อ
FC ฟังดีๆเด้อผมมั่นใจผู้เดียวผม
ืม ค่ะ
ถ้าคิดว่าเลขตัวผมเสียวก็ลงทุนนำผมซะถ้าบ่มักก็ผ่านให้เป็นแนวทาง
แม่นค่ะ สิบ่ได้ว่าให้กันเนาะ
ก็ แม่นๆครับเพราะว่า
<laughs>
ผมก็อยากให้เพิ่นไหว้ผมถ้าจะคือก็ถือว่าเป็นบุญของเขานะครับ
จ้าเฮาก็มั่นใจของเฮาล่ะ
คันว่าถือมาสิมาด่าผมบ่ได้เด้
จ้า
แต่ว่าผมมั่นใจเด้ ไอ้เบิกทรัพย์
ค่ะ
ผมบอกฝาก FC เลยว่าถ้าผมฝันจังซี่เนาะมันเป็นความคิดของผมเนี่ยนะครับเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าผมฝันลักษณะนี้นี่2 งวดที่แล้วมานี่มันเข้า แล้วมันก็ ได้เงินครับแต่ว่างวดนี้ผมก็ฝันอีกคือเก่าผมก็ว่าเลขอยู่นำผมเลยล่ะ ก็ให้เพิ่นพิจารณาเอา
สอบจังตาม
งั้นบ่ซั่นครับ
จ้า
ครับชอบก็ตามครับชอบก็ตาม
ถือว่าฝันดี
บ่มักเฮาก็ผ่าน ครับก็ถือว่าให้ผมก็ให้เป็นแนวทางไป ผมก็บ่ได้ว่าโอ้ยไปเลยครับเอาเลยเอาเลยลงทุนไปเลยมีสันไหนฮะก็ลองเบิ่งครับผมให้เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ ขอบคุณเซียนขาหลายๆค่ะสำหรับคลิปนี้
ครับครับ ครับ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 ผมครับ
มันๆปังๆเด้อค่ะ
ครับครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะแคปหน้าจอไว้สอบก็ตามบ่มากับพานเด้อค่ะ ทางช่องเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะสำหรับเซียนขาชัยภูมิ